งาน Hi-Gloss ต่างจากที่อื่นยังไง
ของเราเนี่ยต้องบอกว่างาน Hi-Gloss เป็นงาน ฝีมือชั้นสูงเนาะเพราะว่ามันคือการทำสีที่ไม่ใช่สีพ่นธรรมดา มันจำเป็นจะต้องใช้กระบวนการที่หลายขั้นตอนนะครับ ค่อนข้างที่จะมีความซับซ้อน แล้วก็ต้องใช้ห้องระบบปิดห้องปลอดฝุ่นในการที่จะทำผลงานออกมา ก็พูดง่ายๆ คือเป็นเทคโนโลยีเดียวกันกับการทำสีรถยนต์ นั่นเองนะครับ ฉะนั้นในโรงงานที่สามารถที่ทำ Hi-Gloss ได้ด้วย in-house ของตัวเองเนี่ยในประเทศไทยก็น่าจะหาได้ยากพอสมควรครับ
แล้วใช้เวลาผลิตนานไหมคะ
จริงๆผลิตแต่ไม่นานนะ ประมาณไม่เกิน 2 สัปดาห์ ประมาณ 15 วัน แต่ว่าการ run คิวอะที่ลูกค้าบางเคสทำไมตามระบบของเราถึงใช้ภายใน 45 วัน ก็เพราะว่าเรื่องด้วยของการรอคอยวัสดุ แล้วก็การจัดลำดับคิวผลิตต่างๆ ก็เลยทำให้ระยะเวลาตามระบบของเราจำเป็นจะต้องเผื่อเวลาไว้